เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ มาจากฐานเงินสมทบสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ โดยจะเอาฐานเงินสมทบ หกสิบ งวดนะครับ สุดท้ายมาบวกกัน แล้วหารด้วย หกสิบ ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ โดยสำนักงานประกันสังคมนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบกรณีชราภาพตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในเงินส่วนกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้ได้รับสิทธิ์หรือการนับสิทธิ์นะครับ เงิน เงินกรณีชราภาพจะต้องมีการนำส่งตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง นั่นเองนะครับ เท่ากับปัจจุบันประมาณ ยี่สิบสี่ ปีเนาะ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ หรือ ห้า ปีเนี่ยนะครับ เต็มๆเนี่ยจะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน จ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างที่หนึ่ง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน อ่า ส่งส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกินนะครับ นี่คือส่วนที่เกินมาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ นะครับ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่เราได้อยู่แล้ว บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า ปี เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนที่เกินมานะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยเจ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดอย่างนี้ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันหกร้อยสามสิบ บาท ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สองพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปีจำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาท เท่ากับ สองพันเจ็ดสิบสี่ บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนะครับ ด้วยฐานเงินสมทบนี้นะ ตารางนี้นะครับจะเป็นในกรณีที่คุณส่งเงินสมทบประกันสังคมมาจำนวนปีอื่นๆนะครับ ณ ปัจจุบันมันยัง ตันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีก็ตามนะครับ แต่อนาคตนะ ในอนาคตถ้าคลิปนี้ยังคงอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับเพิ่มมากขึ้น ก็ดูฐานเงินสมทบละกันนะครับ กับจำนวนงวดที่ส่งนะ โดยประกันสังคมเริ่มส่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เริ่มส่งวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง คือเริ่มมีการจัดเก็บเงินสมทบกรณี ชราภาพนะครับ เริ่มมีการจัดเก็บในวันนั้น เพราะนั้นลองไปนับดูแล้วก็จะรู้ว่าณตอนที่คุณเกษียณคุณจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนนะครับ เท่าไหร่ด้วยฐานเงินสมทบนี้นะครับ ลองคำนวณดูเองนะครับ แต่ละคนจะมีฐานเงินสมทบที่อาจจะแตกต่างกันหรือเหมือนกันก็ลองดูนะ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ย สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่ง นะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ